ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ค่ะ คุณแม่ขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองวันนี้ค่ะถ้าไม่หมดคุณแม่จะไม่ได้วางมือค่ะ คุณแม่ขายจนหมดนะคะผ้าแต่ละเที่ยวนะคะถึงได้เห็นค่ารถค่าน้ำมันค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะไม่มีตำหนินะคะไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะผ้ามือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะผ้าห้าร้อยบาทก็สวยนะคะสวยค่ะออกโทนสีน้ำเงินสีกรมนะคะ ค่ะเอาไปตัดกางเกงตัดชุดเดทชุดแสกตัดกระโปรงก็เลิศหรูดูเด่นค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้ามือสองค่ะห้าร้อยบาทค่ะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะคุณแม่เก็บมาโปรนะคะ ค่ะเหลือผืนนิดผืนหน่อยปกติห้าไอหกร้อยบาทนะคะผ้าพวกนี้นะคะ ค่ะคุณแม่เอามาโปรราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดการงานตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะรอบโปรนะคะ ค่ะรอบสายบ่ายเย็นค่ะคุณแม่มาโปรนะคะปกติหกร้อยบาทผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะคุณแม่จะมาโปรอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทก็ถ้าคนไหนที่ ค่ะเราไม่มีเราใส่ห้าร้อยบาทออกการออกบุญออกงานก็สวยหรูดูเด่นเหมือนกันนะคะ ค่ะเพราะว่าดีกว่าใส่ผ้าลายไทยไปนะคะ ค่ะผ้าห้าร้อยบาทเพราะเป็นผ้าไหมค่ะ ค่ะถึงว่ามือสองก็สวยค่ะสวยแบบผ้าไหมมือสองนะคะยิ่งเก่ายิ่งสวยค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะ ค่ะโปรพิเศษนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะห้าร้อยบาทนะคะผ้าห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยค่ะงามมากค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะผ้ารุ่นนี้เอาใส่ออกบุญออกงานใส่ได้นะคะ ค่ะผืนนี้มันจะมีบาดแผลอยู่นะคะ ค่ะมีบาดแผลอยู่เล็กๆน้อยๆค่ะอยู่ถ้ามีบาดแผลคุณแม่ก็มาลดลงเหลืออยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนนี้สี่ร้อยบาทค่ะมีรอยแมงกระสาบกัดอยู่นิดนึงนะคะ ค่ะบรรเทาว่าเอิญแมงสาบกัดค่ะ ค่ะแมงสาบแมงแมลงสาบแท้ค่ะนี่ค่ะอยู่ที่นิดนึงนะคะ ค่ะนี่ค่ะแต่เนื้อผ้าดีค่ะไม่ใช่ผ้าผูผ้าเปื่อยค่ะแต่เป็นแมงสาบกัดค่ะค่ะสี่ร้อยบาทด้วยค่ะผืนนี้ด้วยจ้าตัวใดที่มีตำหนิค่ะคุณแม่ก็ขายสี่ร้อยบาทจ้า ค่ะมือเช้าห้าร้อยค่ะตอนแรกมาหกไออยู่สี่ร้อยเด้อค่ะ ค่ะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะสี่ร้อยบาทค่ะรหัสสิบเก้าค่ะ ค่ะราคาสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยค่ะเอาไปตัดถุงสำเร็จก็ได้ค่ะตัดกระโปรงค่ะตัดกางเกงค่ะค่ะช่างเขาตกแต่งให้ได้ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะสี่ร้อยบาทค่ะสี่ร้อยบาทนะคะ อ่าสี่ร้อยบาทโยนลงฝั่งนี้ค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะงานผ้าไหมเนื้อผ้าหนามากค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะผ้าห้าร้อยบาทมือสองก็สวยนะคะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะไม่มีบาดแผลไม่มีตำหนิค่ะเป็นผ้าราคาหกร้อยคุณแม่มาโปรราคาห้าร้อยบาทนะคะสีกรมค่ะ ค่ะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะ ค่ะรอบค่ำมาแล้วค่ะคุณแม่โปรนะคะโยนทุนทุนออกไปค่ะโยนเอาทุนมานะคะ ค่ะคุณแม่ต้องโยนเอาทุนค่ะถ้าไม่โยนเอาทุนคุณแม่ก็ ค่ะไม่ไม่ไม่เหลือค่ารถค่าน้ำมันค่ะเพราะว่าค่าใช้จ่ายการไปหาผ้าครั้งหนึ่งนี่ค่ะ ค่าใช้จ่ายเยอะมากค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้านี้ผืนนี้ผ้าใหม่นะคะยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะเป็นผ้าใหม่ค่ะเขาเรียกว่าพรมค่ะ ค่ะนี่ค่ะสวยค่ะยังไม่ได้ใช้งานผืนนี้เป็นผ้าใหม่อยู่นะคะผ้าพรมค่ะค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะผ้าพรมค่ะเขาเรียกว่าลายพรมค่ะ ค่ะพรมเป็นภาษาเขมรนะคะผ้าพวกนี้เป็นผ้าเขมรค่ะค่ะคุณแม่เป็นอยู่ที่ อีสานใต้ค่ะสุรินทร์อีสานใต้นะคะ ค่ะผ้าผืนนี้ผ้าใหม่ค่ะยังไม่ได้ใช้งานค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะไปตัดกระโปรงตัดกางเกงก็สวยค่ะเลิศหรูนะคะหรือท่านจะไปนุ่งสดก็ได้ค่ะห้าร้อยบาทเป็นผ้าใหม่นะคะเขาเรียกว่าเก่าเก็บโบราณค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะหกร้อยไม่ขายขายห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะคุณแม่จะโยนต้นทุนทุกอย่างค่ะค่ำสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ตัดสำเร็จผืนนี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะเอวยี่สิบแปดค่ะสามร้อยบาทค่ะ ค่ะท่านจะไปให้ลูกให้หลานใส่ออกงานค่ะใส่ไปงานโรงเรียนค่ะเป็นวันศุกร์เป็นวันผ้าไทยนะคะ ค่ะสามร้อยบาทค่ะตัดสำเร็จเหลือผืนเดียวนะคะ ค่ะสามร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าไทยค่ะสามร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าใหม่ๆเนี่ยค่ะผ้ายังผ้าใช้งานแค่ครั้งสองครั้งนะคะผืนนี้นะคะสามร้อยบาทนะคะ ค่ะคุณแม่จะ ค่ะโปรค่ะ ค่ะนี่ก็หางกระรอกค่ะหางกระรอกลุยซีมนะคะสี่ร้อยบาทนะคะหางกระรอกนะคะ ค่ะเป็นผ้าหางกระรอกลุยซีมค่ะเป็นงานของเก่าของโบราณค่ะนุ่งแค่ครั้งสองครั้งนะคะ ค่ะที่มองเห็นอยู่ข้างบนนี้ค่ะ ค่ะสี่ร้อยบาทนะคะมองเห็นข้างบนเป็นรอยแมงสาบแท้ค่ะจะจะมันอยู่ข้างบนค่ะไม่เป็นไรค่ะเวลาเรานุ่งไปมันอยู่ข้างบนปกปิดได้ค่ะ ค่ะนี่ก็ราคาสี่ร้อยบาทนะคะเป็นผ้าหางกระรอกค่ะ ค่ะลายหางกระรอกลุยซีมค่ะเป็นสีม่วงค่ะ ค่ะผ้าผ้าฝั่งนี้ถ้าเป็นหางกระรอกจะออกโทนสีม่วงนะคะ แต่ถ้าโซนสุรินทร์ของเราจะออกสีเขียวค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะมือสองค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่านะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะหางกระรอกลุยซีมค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็มีเหลือผืนเดียวนะคะเป็นผ้า ค่ะเป็นผ้า ผ้าสบายไอ้ผ้า ขาวม้าค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะผ้าขาวม้านะคะสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะคุณแม่ขายต้นทุนทุกอย่างค่ะ ค่ะเอาต้นทุนมาก่อนนะคะถึงยังไงเราก็เอาต้นทุนมาก่อนค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะ ค่ะสี่ร้อยบาทนี่ค่ะยังไม่ได้ใช้งานนะคะเป็นผ้าใหม่นะคะ ค่ะผ้าหางกระรอกค่ะไอ้ไม่ใช่ค่ะพูดผิดบรรยายผิดนะคะ ค่ะผ้าขาวม้าค่ะผ้าขาวม้าค่ะเป็นลายปลาไหลค่ะผ้าใหม่นะคะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็สีชมพูนะคะสี่ร้อยบาทนะคะที่มองเห็นแหว่งๆคือตัดใส่กระเป๋าให้ลูกไปทหารนะคะสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะชมพูหวานโน้ตนะคะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะท่านจะไปแปรรูปค่ะตัดชุดเดรสชุดแสกก็เป็นตัดเป็นกระโปรงก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะราคาผ้ามือสองนะคะรอบสายบ่ายค่ำมาแล้วค่ะสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะมีตำหนินิดๆหน่อยๆนะคะค่ะตรงนี้ก็ค่ะนี่ค่ะรอยตำหนินะคะ ค่ะตรงนี้ลบรอยได้ค่ะนิดเดียวค่ะเพราะว่าท่านเอาเข็มชุนไว้แล้วค่ะเย็บไปแล้วค่ะ ค่ะนี่ก็สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ก็สี่ร้อยบาทค่ะเป็นงานผ้ามือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองนะคะสี่ร้อยบาทนะคะแผลนิดนึงนะคะหลบได้ค่ะ ค่ะนี่นะแผลนะคะสี่ร้อยบาทผ้าสี่ห้าร้อยบาทมีแผลนะคะ ค่ะแผลนิดเดียวค่ะหลบได้ค่ะ ท่านจะไปตัดกระโปรงตัดกางเกงก็ตัดได้ค่ะค่ะเป็นหลบได้ค่ะตัดกระโปรงค่ะ กระโปรงรูดค่ะสวยงามมากค่ะค่ะแปรรูปได้ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ค่ะมีคนสนใจไหมคะผ้าใหม่นะคะมันใช่ว่าผ้ามือสองนะคะเป็นงานฝากขายค่ะเป็นสีค่ะสีฟ้าค่ะ ค่ะสีฟ้าใสนะคะ ค่ะราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะเป็นผ้าใหม่ค่ะสนใจไหมคะมีไอ ไอร้านเข้ามาฝากขายค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเป็นผ้าค่ะเป็น ค่ะ เป็นลายโฮนค่ะมีลายโฮนนะคะ ค่ะพันสี่ค่ะค่ะยกค่ะมีผืนเดียวนะคะคุณแม่ยกให้ค่ะเป็นสีฟ้าค่ะฟ้าใสนะคะ ค่ะสนใจโทรทักคุณแม่มาได้ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะสีฟ้าใสค่ะเป็นงานผ้าใหม่นะคะ ค่ะเพราะว่าคนเรามันไม่มีก็ได้ผืนเดียวก็ตัดมาฝากขายค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ